นี่คือบ่อเกลือครับ หมู่บ้านนี้มีบ่อเดียวใช่ไหมครับ
มีบ่อเดียวทั้งหมู่บ้านมีบ่อเดียว
กระทะลูกละ 2,500 ครับ ลูกหนึ่งใช้ได้ประมาณ 3 ปี ครับผมก็สวัสดีครับผม สวัสดีในเช้าวันหยุดครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ พอดีมีโอกาสได้เดินทางมาที่นครไทยพิษณุโลกครับ พอดีผมผ่านตรงนี้บ่อยมากแล้วมีโอกาสอยากจะ แวะดูสักครั้งครับ วันนี้ก็เลยกลับบ้านแบบชิวๆเลย จะพาแวะดูบ่อเกลือครับ ท่องเที่ยววิถีบ่อเกลือพันปีอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก จะพาเดินไปดูครับบ่อเกลือครับ มี XADV มาด้วย นั่นก็คือบ่อเกลือครับ ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวเหมือนกัน เดินทางปลอดภัยนะครับ เที่ยวสนุกนะพี่ ผู้ถังที่เขาตักน้ำขึ้นมาครับ ว่า เจ้าของพื้นที่ว่าต้องถอดรองเท้าเนี่ย นี่คือบ่อเกลือครับ คือกันกับน้ำสางแต่มาจะมี ไม้ครับ น่าสิตั้งแต่สมัยโบราณน่ะไม้ สักไว้กันดินถล่มมั้งครับ ถ้ายุคนี้น่าจะเป็นพวก ท่อซีเมนต์ บ่อเกลือพันปี เดี๋ยวสิพาไปดูการต้มเกลือ หมอกควันเยอะเหมือนกันครับ ที่ นครไทยครับ พิษณุโลกครับ กำลังจะเข้าด่านซ้ายพอดี ช่วงรอยต่อ นี่ดูหมอกควัน นั้นน่าจะเป็นศาลครับ เป็นที่กราบไหว้มั้งครับ มีดอกไม้ธูปเทียนด้วย หลายต่อหลายรอบครับที่อยากจะแวะมากเลย แต่ไม่มีโอกาสได้แวะ ครั้งนี้ก็สมใจเรามาดูแล้ว มันเป็นยังไงบ่อเกลือ เบื้องนั่นก็คือเป็นก็คือน้ำสางครับ ตักน้ำสางมาต้ม แต่น้ำอยู่แถวนี้อาจสิเค็ม ไปพาไปเบิ่งเกลือเบิ่งต้มเกลือ นี่ นี่ก็เกลือที่ต้มเสร็จแล้วรอขายครับ ถุงละ50ขอดูหน่อยนะครับ
ได้จ้า ดูได้ ได้แต่สงกรานต์แล้วยายไม่ดังแล้วยายพักสงกรานต์ก่อนใกล้ถึงกรานต์แล้ว นะ แล้วแปลกที่บ่อมันทำผิดไม่ได้นะ
เอาหมู่บ้านนี้มีบ่อเดียวใช่ไหมครับ
มีบ่อเดียวทั้งหมู่บ้านมีบ่อเดียว
ที่วางขายก็คือ
คือบ่อที่นี่เขาหาไปต้มบ้านไข่บ้านมันอย่างเงี้ยแต่ใกล้ๆกับเขาเนี่ย
อ๋อ
ยายจะไปเมื่อวานนี้ยายไป
หาไปต้มบ้านใครบ้านมัน
2 วันแล้วเนี่ย เอาไปต้มบ้านใครบ้าง
มันไม่มีแห้งใช่ไหมครับ
แห้งไม่เป็นแห้งไม่เป็นมีแต่น้ำฝนหยุดต้มน้ำฝนหยุดต้มคือน้ำฝนเข้า
เป็นบ่อนั้นครับคือตักน้ำมาใส่นี่มาต้ม
ตักน้ำมาพักใส่กระถางก่อนพักใส่กระถางละ วันหนึ่ง
พักก่อนวันหนึ่ง
พักวันหนึ่งเอาสารส้มเจ๋ง มันใส่แล้วก็เอาใส่หม้อต้มวันหนึ่งได้6 หม้อคือกับก็จะตะกร้าอย่างนี้แหละ
อันนี้เขาเรียกเกลืออะไรเกลือสินเธาว์เหรอครับ
กระสีทางกระต้มกระต้ม
เกลือต้มเกลือสินเธาว์
กระต้มกระชิ้นเท้าต้ม
โอ้
แต่ยายหัดเมื่อกี้ยายมีมาเอารองเท้าเข้าไปใกล้เลยเนี่ย
<laughs> บ่อเกลือบ่อเกลือการทำเกลือสินเธาว์
หัดเมื่อกี้ไม่ได้เอารองเท้าเข้าไป ยายที่นี่มันไม่เค็มจัดทำปลาปิ้ง
แล้วทำไมมันมีหยาบมีละเอียดคือยังไงครับ
มันหยาบละเอียดเกี่ยวกับเปียกไม้นะเปียกไม้ไม้ใส่นานก็จะหยาบเอามาเอาเปียกไม้ ใส่ใต้สาเล็กเหนียวเปียกไม้เนี่ยจมอยู่ในหม้อเนี่ย
เนี่ยอ๋อ เอ้าใส่เปลือกไม้ด้วยเหรอครับ
ใส่เปียกไม้กันถ้าใส่เปียกไม้มันอีสาหยาบสาใหญ่ ถ้าไม่ใส่มันก็สาเล็กๆสานิ่มนั่นมันเกี่ยวกับเปียกไม้
อ๋อ มันเป็นไม้อะไรครับเนี่ยเปลือก
เป็นไม้สะแขเป็นไม้สะแขมันลดฝาดคือเปียกแขอ่ะ
อ๋อ
เอาหั่นจุ่มลงไปคือไอ้สายขึ้นสายใหญ่ มันที่ได้เยอะ
ถ้าใส่
ถ้าไม่เอาไม้ใส่มัน
ถ้าใส่เปลือกเนาะ มันก็จะเป็นแบบหยาบ
มันนุ่มๆมันนุ่มๆไม่ขึ้นหม้อมันจะน้อย มันเกี่ยวกับเปียกไม้
ๆเอาหม้อนี้ไม่ใส่หม้อนี้ใส่
จ้า ถ้าไม่ใส่เปียกไม้มันก็ไม่ขึ้นหม้อหรอก
อืม
ถ้าใส่เปียกไม้มันกินชมพูดี
โอ้นี่ก็เกลือไอ้นี้เอาตักมาพักนี้นะครับ
พักกัน
พักนี้คืนหนึ่ง
พักคืนหนึ่งใส่นอนตะกอนก็เอาใส่หม้อต้มเลย
ดูเกลือครับ
วันละคืนละ6 หม้อ
วันหนึ่ง6 หม้อครับ นี่ที่เด็ดใส่เปลือกไม้ด้วย
หม้อขายได้เป็นพันก็ได้วันหนึ่ง พัก
โอ้วันนี้ขาวแบบ
อันถ้าน้ำพักใส่สารส้มอันนี้น้ำไม่พักมันเป็นสองสี
สะอาดมากเลย อ๋ออันนี้คือขาวคือใส่สารส้มด้วย
จ้าใส่สารส้มเก่งน้ำพักได้นอนคืนอันนี้น้ำบอกไปจากบ่อมันก็เป็นสีแปรรูปอย่างนี้
มันจะใสจะขาว อันนี้น้ำจากบ่อเลยเนาะ
จ้า
ถ้าน้ำยังไม่ต้มมันกินได้ไหมครับ
น้ำไม่ต้มก็กินได้อยู่
มันมีสารมีอะไรไหม
แล้วเอาใส่รถใบเตยได้ ไม่มีสารไม่มีอะไรหรอน้ำปลอดภัยอย่างดีแล้วเอาใส่รถใบเตยไปได้ไม่แปรรูปก่อน
ครับคุณยายทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยทำมาเป็น10 ปี20 ปีแล้วยายก็อายุ50แล้ว
ผมผ่านบ่อยนะผมไม่เคยได้แวะผมมารอบนี้ผมก็เลย
มันเป็นพันปีแล้วเนี่ยหลายแสนคนแล้วเขาตายไปเป็นหลายพันคนแล้ว
แวะดู
<laughs> บ่อที่นี่มันบ่อศักดิ์สิทธิ์
ลึกประมาณกี่เมตรครับ
ประมาณอยู่10 กว่าเมตรอ่ะ
ก็น้ำเกลือครับที่ขึ้นมาจากบ่อตรงนู้นครับมาแล้วก็ต้ม
20 บาท 3,500 คนจีนอ่ะไปตั้ง 5,000นะ
กระทะนี้
ใครไม่มีเงินหมื่น ตั้งเตาไม่ได้
กระทะลูกละ 2,500 ครับ
ลงทุนเป็นหมื่นอ่ะ ไฟใหญ่
ลูกหนึ่งใช้ได้ประมาณ 3 ปี
ลงทุนเป็นหมื่น
ซื้อมาเป็นคู่คู่ละ5,000
คนละ5,000อ่ะ กว่าจะเอาเตาขึ้นเตาก็จ้างเขาเป็นวัน
ถ้าครบ 3 ปีสภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่โดน
ถ้ามีเงินหมื่นนะจ้างเตาอย่างนี้ก็ได้
การกัดกร่อนครับของเกลือความเค็มของเกลือครับ
ต้องมีเงินหมื่น
น้ำตรงนี้เป็นน้ำจืดครับ น้ำที่เค็มก็คือ อยู่ในบ่ออย่างเดียวครับที่ว่าเค็มมีแค่จุดเดียวครับหมู่บ้านนี้มีบ่อเกลือแค่จุดเดียว ชาวบ้านก็จะมา
เขามาเป็นไร
ตักเอาน้ำในบ่อเกลือนู่นแล้วก็ ไปต้มบ้านใครบ้านมัน จะกลับแล้วนะครับ
จ้า
ขอบคุณครับสำหรับข้อมูล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จ้า
ความรู้ใหม่ๆเลย เพิ่งรู้เปลือกไม้นี่แหละด้วยเนี่ย
จ้าเปียกไม้ไม่เกี่ยวกับเปียกไม้มันก็ไม่ได้เยอะอะเกี่ยวกับเปียกไม้
นี่ก็เป็นวิธีการทำเกลือเลยครับก็ประมาณนี้ครับ บ่อเกลือพันปีที่อำเภอนครไทยครับ จังหวัดพิษณุโลก ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ในการทำเกลือครับ สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ